สวัสดีครับเฮงฟิชชิ่งครับผม มื้อนี้ก็พาทีมงานออกมาตกปลานะครับนะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกับข้าวแลงครับนี่ครับแคมป์ของเรานะครับ อยู่ฝายทางน้ำเกี้ยงนะครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศหน้าฝายนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกินหยังแล้ว ตอนนี้เราก็ตกปลาได้พอสมควรแล้วครับเอามา มาปิ้งกับตำบักหุ่งนะครับเนาะกับข้าวบ้านๆเรา ครับ ต่างคนพักผ่อนแบบสบายครับ ประมาณทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆก็เริ่มลงตกแล้วครับ เป็นบรรยากาศเอาบรรยากาศหน้าฝายมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ ฝากน้าๆฝาก การตกปลาก็เป็นการผ่อนคลายนะครับบ่ต้องซีเรียสนะครับได้บ่ได้ก็ ถือว่ามื้อนี้มาแคมปิ้งครับผม ครับ โนนเชียงศรีครับฝายอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผู้ใดอยากมาพักผ่อนมาอันนี้ก็ มาได้นะครับ สนใจอยากมากับทีมงานเฮงก็ ก็มาได้ครับ ติดต่อมาได้นะครับ ออกทริปทุกวันอาทิตย์นะครับผม ครับทริปนี้ก็จบส่ำนี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งว่าเราสิมีผลงานบ่นะครับ โอเคครับผม